เอานี้ครับผู้ตัดสินพานักเตะทั้งสองทีมลงสู่สนามครับ วันนี้นี่เจ้าบ้านนี่มาในชุดเก่งของพวกเขาครับเสื้อสีแดงทั้งชุดแล้วครับ ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนนี่ราชาโคขาวนี่มาในชุดสีขาวทั้งชุดเช่นกันครับ ก็ไม่ได้ลงแล้วครับผู้เล่นของ ลิเวอร์พูลไม่ลงครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดเริ่มครึ่งแรกครับ นี่ครับ ซิโซโก้นี่วันนี้นี่ ไม่ได้ลงตัวจริงแล้วครับ ยังได้บอลอยู่ครับ โอ้โหลูกนี้ธีรวัฒน์ดูนี้โดนชนลูกนี้ผู้ตัดสินบอกเล่นต่อไปครับเอ็มลาปาไปที่ด้านมองมองละวินออกแล้วครับมองมองละวินได้บอลอยู่โดนทางด้านสุชาติแล้วเปิดมาเอ็มลาปาเยี่ยโห เรียบร้อยครับฝั่งของทางด้านผู้มาเยือนออกนำเจ้าบ้านแล้วมงโอ้โหนี่ฮะความสูงใหญ่ของทางด้านเอ็มลาปาครับ ถือว่าความชัวร์ของไทยลีกหนึ่งแล้วครับนี่ครับ เปิดโอกาสไม่ได้เอ็มลาปาอเลมูกาซิมมาที่ออสซันโดเนโตพลิกเข้าขวาแล้วจ่ายไปที่กฤษดาลูกนี้แล้วเปิดข้อมาที่ดันไดปักเขาราชโอ้โหติดบล็อกครับลูกนี้สุริยาแล้วผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกจุดโทษแล้วครับ โอ้โหครับดันไดมัคคาราชเจ้าตัวนี้โอ้โหดีใจครับลูกนี้ เอาละครับโอกาสตีเสมอมาแล้วทางด้านตะพัดพิฆาตพียูสุราษฎร์ซิตี้ครับ โอ้โห ดิ่งโอ้โหครับเรียบร้อยครับฝั่งของเจ้าบ้านครับตีเสมอจนได้ครับนี่ฮะโดยประตูของออสวันโดเนโตครับแนวรุกสัญชาติบราซิลฮะ โอ้โหโค้ชเบลนี่ถือว่าคลายความกดดันไปได้เยอะแล้วครับ โอ้โหครับโอ้เลือกยิงมุมยากเลยครับดูครับนนท์เมืองงามก็เดาผิดทางเลยครับนี่ โอ้โหครับดู action ของโค้ชเบลครับ มงมาเอ็มลาปาไปก็ตาตามมองลาวินเอาแล้วมองลาวินจ่ายมา สุรัตน์มองลาวินยิงเลยโอ้โหครับออกนำอีกหนึ่งครั้งครับ นี่ครับดูภาพช้าครับสุรัตน์แล้วมองลาวินแกปั่นโอ้โหครับหมดสิทธิ์ทางด้านมูฮัมหมัดฟัดดี้ครับ ดูครับมองลาวิน ครับยิงลูกนี้ถือว่าทำได้เยี่ยมครับสุรัตน์จ่ายมาแล้วมองลาวินแกยิงเป็นของง่ายเลยครับลูกนี้ ดูครับสุรัตน์จ่ายยัดมาแล้วมองลาวินปั่นด้วยขวาบอลมันโอ้โหพุ่งเข้า โดยทางด้านได้มัคคราช ธีรวัฒน์ดูนี้เข้ามาช่วยครับลูกนี้ และผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ มีกฤษดาจารุจารีตยืนอยู่แล้วหม่งได้โดยทางด้านอนุยุทธอีกแล้วครับเด่นจริงๆครับแนวรับของทางด้านลำพูน แต่ได้มัคคราช อภิสิทธิ์ช่วยกลับยกมาอนาโอ้ณัฐวุฒิเอี่ยมจันทร์โอ้โหครับช็อตสุดท้ายนี่ นนท์ม่วงงานนี่คว้าไว้ได้ครับถือว่ายังนิ่งอยู่ครับได้ในมัคคราชนี่ครับภาพช้าอภิสิทธิ์ช่วยกลับแล้วก็ยกบอลมาแล้ว ณัฐวุฒิเอี่ยมจันทร์นี่มงได้ครับ มาที่ราฟอีกแล้วครับขึ้นเกมทางราฟมาชาโดนี่นะครับ ยกให้ทางด้านเอ็มลาปาแล้วยิงโอ้โหครับ เป็นประตูที่3ของทางด้านลำพูนวอริเออร์ครับตัวทางด้านธีรวุฒิชูโลกไม่มีใครตรงนั้นครับเป็นทางด้านธีรวัฒน์ชูโลกนี่วิ่งมาแล้ว ยิงด้วยขวาง่ายๆเลยครับลูกนี้ นี่ครับรับแล้วก็เปิดแบบชิวๆง่ายๆมาทางด้านธีรวุฒิชูโลกครับ โอ้แต่ละลูกของทางด้านลำพูนวอริเออร์ถือว่าชิวๆง่ายๆครับดูฮะพวกเขานี่ทำของยากให้เป็นของง่ายหมดเลยดูครับ ยิ้มครับทางด้านผู้มาเยือนอย่างลำพูนครับ โอ้ออกนำไปแล้วนี่ช่องว่างนี่ห่างกัน2ลูกแล้วตอนนี้ยกบอลไปได้สวยออกแล้วครับสุรัตน์โอ้โหวิ่ง แล้วสุรัตน์ย้ายมารับโอ้โห นี่แหละครับเอ็มลาปาครับยิงประตูที่2ของเจ้าตัวลูกนี้เสาแรกเลยครับ ดูครับปั่นด้วยขวานี่ มัวหมัดฟัดดี้นี่หมดปัญญาแล้วครับ ดูครับได้แต่มองลูกนี้ครับ โจซิมาก็ขึ้นมาแล้วครับมีทางด้านเอ็มลาปานี่ประกบโจซิมาติดครับตอนนี้ แล้วเปิดมาเสาแรกเนโต้โอ้โห ไม่ได้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเนโต้ ดูครับสุชาติชัยไงเปิดด้วยซ้ายนี่บอลมันเข้าศีรษะของเนโต้กับเสาแรกแต่ไม่ได้ครับ โค้ชเบลนี่นั่งเสียดายเลยครับนี่จดครับโค้ชเบลนี่จดตลอด โค้ชหนุ่มไฟไทยเลยครับ แล้วผู้ตัดสินครับอาจารย์ถาปกรณ์ครับขอนกหวีดบริการแข่งขันครับเป็นทางด้าน ผู้มาเยือนครับลำพูนวอริเออร์ครับเอาชนะเจ้าบ้านอย่างพียูสุราษฎร์ซิตี้ไปทางด้าน4-1แล้วครับ